สวัสดีครับ บ่าวดาพาเลาะทุ่งครับพี่น้อง พบมาเจอมาพ้อกันอีกคือเก่า กับบรรยากาศยามมื้อแลงๆเนาะพี่น้องเนาะพามาใส่เบ็ดครับพี่น้อง แดดกำลังเปรี้ยงๆอยู่นี่ประมาณห้าโมงแล้ว นี่แหละครับผม มื้อนี้ใส่เหยื่อ ทากลิ้นหมานะครับแมงลิ้นหมาเนี่ยผมเก็บใส่นี่ไว้เรียนทนทานทนทานเนี่ย อยู่ในกระปุกนี่ครับผมเบ็ดสี่สิบหลัง เบ็ดสี่สิบหลังครับผมนี่อุปกรณ์เขาเบ็ดคัน ใส่ปลาบัวครับผมไม่ได้มาโดนแล้วห่างหายจากปลาบัวนี่ไปโดนแล้วครับ หลายเดือนเลย นี่ครับบรรยากาศ เบิ่งมันสิใส่ได้หลายปานใดน้ำมันก็บ่หลายครับผมน้ำมันก็ บ่ฮอดฝั่งปานใด มันเป็นหน้าแล้งเนาะพี่น้องบ่คือหน้าฝน ครับนี่แหละผมสิใส่ ฟังทั้งพุ่นแหละครับยางมาหนีมาหนีมาหนีแล้วก็ ไปทางนี้น้ำ แต่จากหลังก็จังค่อยว่ากันครับพี่น้องพุ่นละทางเก่าที่เคยใส่ที่เคยมันละครับ เนาะอ่ะจังใดผมก็ใส่ลองเบิ่งจังค่อยติดตาม ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ เขาบ่เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับผม ติดตาม ซับสไครบ์ติดตามเป็นกำลังใจครับผม นี่ละอ่ะ ฝากไว้สั้นๆก็ครับเดี๋ยวจังค่อยเบิ่งตอนยำครับผมผมใส่ขออนุญาตใส่แป๊บนึงครับ อ่ะใส่เรียบร้อยพี่น้อง ใส่เรียบร้อยครับผม บ่ในคำจะดอก ใส่ได้เร็วโยนเปลี่ยน ใส่เบิดอยู่ครับพี่น้องเบ็ดใส่เบิดเลย ยัง ดำดำมองมองมึงอยู่นี่คือทรงเงียบๆอยู่ เอ๊ะแต่ว่าอันนี้หลังนี้ก็เป็นทรงเป็นโปโป้ ต้องเป็นคือป่าตีเพื่อนน้ำคุ้นๆเป็น นั่นไหม จังใดวะเดี๋ยวเดี๋ยว ก็จังทรงเป็น อ๋อนี่บ่ โอ้โหโอ้โห เอาแล้วพี่น้องนี่ ยังดิ้นมา ตัวงามเลย เอาแล้วนี่ <laughs> ปลายุน้ำเป็นคุณคุณ อ้าตัวงามเลยพี่น้อง พดได้บ่น้องมันนะคือต้องกินเลิกเถอะ มาแล้วมาแล้ว ปลาบัว แมงลิ้นหมาปลาบัวเริ่มทำงานแล้วพี่น้อง นี่ ถึง หนึ่งแต้ม สวยๆอ่ะ ขออนุญาต เปลี่ยนเงียครับผมปลดปลาแล้วก็เปลี่ยนเงีย เอาอีกเด้อพี่น้องยางรอเบิ้ง บัวบัวอยู่จูบ่นอน เฮ้ยโอ้หลุดเลยเนี่ย นี่จังไดวะ โอ้ยเอาเอาอยู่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 โอ้โอ้ตัวใหญ่พี่น้องโอ้ไปตั้งกล้องดีแล้วกันเนี่ยอืมตัวใหญ่โอ้น้ำตื้นๆไหมแมงลิ้นหมาเอาเรื่องตะเวนเลยพี่น้องมองใส่กันหน่อยๆน้ำตื้นๆนะใส่น้ำตื้นๆเอาเรื่องอยู่ครับเนี่ยป่ามันบ่ค่อยมีผู้ใดมาใส่พี่น้องเพราะว่ามันเป็นที่ส่วนตัวเพิ่นส่วนบุคคลเพิ่นว่าเพิ่นอนุญาตให้ผมมาใส่ลองเบิ่งเขาสั่นแต่ก่อนนะวะเนี่ยเขียนสองแล้วพี่น้องนี่สองแล้วอ่ะขออนุญาตปลดปลาครับผมตัวงามเลยพี่น้องตัวงามปลาบัวไปพี่น้องพายางเลาะเบิ่งจากรอบหนึ่งรอบเดียวก็พอแล้วครับเข้าบ้านอยู่โดนบ่ได้น้ำตื้นตื้นเนี่ยพี่น้องเห็นมันนี่ที่ผมใส่ไปเบ็ดน้ำตื้นๆนี่แหละเอาเรื่องอยู่อืมยังเอาพี่เท่าแก่เอาเอาถือต้นไหนพี่น้องถือถือเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้ยมือจับแป๊บนึงอ่านี่นี่อย่างที่สามมาแล้วพี่น้องได้แมงลิ้นหมาเอาเรื่องตัวที่สามมาแล้วโอ้เอาเอาโทษขออภัยเลยพี่น้องขากล้องติดหญ้านี่ครับแต้มที่สามสองแต้มสามแต้มตัวนี้น้อยก็มูผมเป็นยังอ่ะขออนุญาตปลดครับพี่น้องไปครับเอาหน่อยๆเอาเจาะไอ้แจ๊ะเอาเรื่องอยู่ครับว่าได้ดีอันนี้ว่าถือนี่ก็บอยท่านขึ้นจ้ะทั้งพุ่นเป็นไงยังเงียบอยู่พี่น้องโอ้รอบเรื่องเอาเรื่องสามละสามลายละ บนนี้เป็นยังไงเป็นแปลน คือจังทรง คือดึงอยู่ โอ้ดึงนี่สิ บ่มีหยัง เอา เดี๋ยวยามย่างมึงไปเรื่อยๆพี่น้อง ยามเลย โอ้ อันนี้ดิ้นนะบ่มันถืออยู่บ่พี่น้อง นาจะนาจะ เจ๊เจ้ นาจะนาจะอัน น้ำคุณ บ้านแม่นอี นี่ นี่ นี่ครับอุ้ยหลุด นี่หลุดอยู่ทั้งโคกบ่เป็นหยังนี่ครับ ตัวกำลังงามเลยครับ <laughs> โอ้แมงลิ้นหมาเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง สีครับผมสี มาถึงหลังนี่ถืออีกแล้วพี่น้อง ถืออีกแล้วถืออีกแล้วเดี๋ยว <laughs> อุ้ยนี่ ติดหงาพี่น้อง อย่ามันหลุด นี่ อู้ แต้มที่หา หาแต้มที่หา โอ้กินลึกกินลึก ปลดยากพี่น้อง อ่ะขออนุญาตปลดครับผม ไปครับพี่น้องหาแล้วหาแล้วหาแต้มแล้ว เงียบอยู่ เบิ่งทั้งน้ำตื้นๆนี่เป็นไง ตรงนี้มัน พอมีน้ำอยู่แต่ว่าเป็นคลองน้อยๆนะพี่น้อง หลังนั้นก็พอถือ เงียบเงียบอยู่ อยู่นี่สามหลัง น้ำตื้นๆ ตื้นพดก่อนฮะ โอ้ขออนุญาตโอ้ขออภัยด้วยพี่น้องถ้า เห็นกล้องมันสั่นกันเลย <laughs> นี่บริใส่ น้ำตื้นๆบ่ใช่ขึ้นมาเถอะบ่พี่น้อง หลังสุดท้าย เนี่ย ย่างไปเบิ่งทางพุ่นน้ำก่อนนะ ทรงมืดจะที่เลียวเห็นบ่ แต่ว่าทางนี้นี่ มานี่รอบสุดท้ายแล้วครับมาฮอดนี่แล้วก็สิ อวยกลับไปเบิ่งพุ่นแล้วก็สิกลับเลยครับ บ่กล้าอยู่ คำ นี่บ่ทันมี เดี๋ยวสิย่างกลับไปเบิ่งทางพุ่นจักหน่อยครับผมถ้าบ่มีหยังก็แล้วไปถ้ามีก็ถ่ายเบิ่งครับผม ดังนั้นมันส่งตอดพี่น้องเดี๋ยวย่างเบิ่งกัน นี่ พอหน่อยครับ นี่ลายที่หก นี่ตัวน้อยก็มูนี่ ลายที่หก <laughs> ตัวน้อยก็มูเห็นมันตอดยิบยิบยิบยางกลับมาครับ เริ่มมืดแล้วพี่น้อง อ่ะขออนุญาตแป๊บนึงครับผม อู้หลังนี้ไหมโกงเขาป้ามพี่น้อง โกงเขาป้ามครับ เด้อ ในไต่ไฟแล้ว โกงเขาป้า หลุดไปแล้วพี่น้อง ห้อยแหลกเอเลี่ยเลย หลุดไปเสยอู้ เบ็ดง่างผมด้วยอีหยังไม่กินบุ เบ็ดง่างเลยพี่น้อง คุณนะ โอ้ ปลาแหลกๆมันเป็นปลาอยู่บ่ คุณนะ หุ่นปุยเลย ง่างไปเลย เอาเอาบ่เป็นหยังง่างกะ เสียบไว้นี่เมื่อเช้าจังค่อยเก็บ <laughs> ง่างไปเลยวะนี่แม่เอาเบิ่งอีก สามสี่หลังข้างหน้านี่พี่น้อง สรุปพี่น้อง เริ่มจากมืดแล้ว ผมบ่อยากอยู่นั่นครับผมมาผู้เดียว สรุปเลยครับ โอ้แต่หลังสุดหวังวังหันง่างเบ็ดง่างวันนี้ไหม จากบ่รู้ไว้หยังกินเนาะ นี่ครับพี่น้อง หกตัวครับผมยำแรง ทากลิ้นหมาแมงลิ้นหมาเฮา ยำแรงหกตัวแต่เบิ่งมื้อเช้าสิเป็นจังได โอ้ไฟก็บ่ค่อยแจ้งพี่น้อง หกตัว เดี๋ยวว่า ยามมื้อเช้าจังค่อย มาติดตามอีกรอบนึงครับพี่น้อง ทำแล้วผมเข้าบ้านผมมาอยู่มืดครับผม ถึงเวลาเข้าบ้านก็เข้า <laughs> เดี๋ยวแม่บ้านที่จม <laughs> ไม่ยังดอก อะจังไดกะ รอลุ้นกันเมินเศร้าพี่น้องสิมันคือยามมื้อแลงบ่ ยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้าไผสิมันก็กัน ติดตามกันครับผม อ่ะเจอกันในวันเสาร์ครับ ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง พยายามเบ็ดยามมื้อเช้าพี่น้อง มาหอดเบื้องหลังแรกนี่สงคือมันที่ถือกันเนี่ยพี่น้องนี่นี่นี่ นานอีหลีนี่ลีอยู่ใต้บัวนี่ครับ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้นี่ก่อนเด้อเดี๋ยว ย่างไปเบิ่งข้างในกันครับ โอ้ยเดี๋ยวค่อยมาปลด เจ้าของนาเพิ่นกำลังออกมาพี่น้องโอ้ขับรถมา เดี๋ยวไปเบิ่ง หม้องที่มันเบิ่งยากๆเดี๋ยวก่อน หม้องที่มันยากเขายากๆ หลังนี้บ่มี อึ๊บ หน้านี่ขี้ตมมันสิเป็นลมๆเละๆ โอ้ ถือถือพี่น้องหลังนี่ เอาเรื่อง นี่โอ้ตัวไงนี่ นี่โอ้ถือดีเถอะวะ เดี๋ยวไปเบื้องหลังสุดท้ายกันฝากไว้นี่ก่อน สองแล้วสองแล้ว มุมนี่ หลังนี้บ่มี โอ้นี่ตีข้างโคก สองแล้วพี่น้องเอ้าขออนุญาตเอาไว้เจอกันข้างนอก อ่ามาเอาจัดไปสองแล้วพี่น้อง พรุ่งนี้บ่ถือ ไปสอง หนาวหนาว อากาศยังหนาวเลยมั้งเช้า นี่ก็คือเงียบ โอ้ ของหยา <laughs> เย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องขี่มอไซค์มา ตอนเช้าๆ ตัวห้อยป่ามันดุด นี่ก็บ่มี อืมก็ถือแต่อยู่ซื่อพุ่น อันนี้ก็บ่ถือ เย็นเจี๊ยบ เอ้า เช้ามาคือบ่ถือแล้วนี่ ซื่อๆอยู่ <laughs> เมื่อคืนนี่ได้อยู่เด้พี่น้องนี่เมื่อคืนนี่ได้ถือดีอยู่หม้องนี้ เช้ามาคือเงียบ คือบ่บัวบัวอยู่แหน่ เอ้า แปลกแท้วะ โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งนี้สามหลัง แล้วค่อยกลับไปหู้ยพี่น้องทั้งมอเตอร์ไซค์จอดทั้งปลามองเวียดง้างพุ่นมื้อนี้สิมีง้างอยู่บ่ ยังบ่เจอไซโลอยู่พี่น้องหม้องนี้ มีแต่ปลาบูไซโล ปลาคอไซโลบ่นี่เจออยู่ บ่มี ไหนน้อ หลังที่นี่ นี่ว่างเลย น้ำมันตื้นมันบ่ขึ้นมาบ่พี่น้อง ฮะ คือจังส่งติดตี โอ้ถึงนี่นี่ เดี๋ยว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  ปะโตน้ำตื้นๆนี่เพิ่นก็ขึ้นมาตัวนี้ ตั้งกล้อง โกโก้จะบายก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ไงครับพี่น้องโอ้ โอ้โอ้ ว่าแล้วว่ามันสิหลุดไงคักไงเนี่ย แม่ง เอาไว้ได้จ้อยพี่น้องเบ็ดผม โอ้ยมากินปลาเข็ง โอ้ ว่าแล้วว่า เบ็ดผมดวงน้อยๆนึงมันตัวใหญ่ครับพวด เอาบ่อยู่ อ๋อตัว โอ้มันเสียดายแต่ว่าเนี่ย เห็นเห็นตัวอยู่เอาบ่ได้บ่มีแนวตักบ่มีหวิงตักพี่น้อง โอ้ หามเลยเนาะ โอ้สั่นเลย ว่าแล้วว่าวาสนาที่บ่ถึงตัว โลกลัว ใหญ่คักใหญ่คักตัวนี้ มันบ่ได้ถือเบ็ดพี่น้องมันกินปลาเข็งเลย โอ้ บ่มีบ่ถือหลังนี่ เสียดายเด้ โอ้ ไปพี่น้อง โอ้ เสียดายบักใส่โลอีกดีวะ อ๋อมันป่าแล้วไม่หยังโอ้บ่แม่น <laughs> เดี๋ยวก็ยังย่างมาเก็บ เสียดายบ่หายแบบนี้ พิเศษระเบ็ดอู้ ไม่นะเจอของแท้แล้วพี่น้อง แม่นเห็นบ่ เบ็ดพูดอะ นอนเอเลียดอยู่พูดอะเห็นเห็นเลยเห็นโตเลย เอ้า แต่เทียมันได้ไงก็โตหัน <laughs> แต่ว่านี่เห็นแล้ว นอนเอเลียดเลยพี่น้องคุณปึ๊บ โอ้ถือว่าเบ็ดหัก น้ำจนเบ็ดผมหัก ของแท้แล้ว กินทากลิ้นมาครับบักใหญ่เลยพี่น้อง น้ำจนเบ็ดผมหัก เสียดายแต่ปลาคอใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มึงหลังนี้พี่น้อง สงสัยที่ถือขึ้น โอ้ เด้อตั้งไว้เทิงๆพี่เด้อ รุ่นนี้อยู่อยู่พี่น้อง เป็นไงกว่านี้ <laughs> เอาไปอยู่ <laughs> รุ่นนี้โอเคเลย นี่ครับผม แต้มที่สี่เช้านี้โอ้ดินดีจัง ฮะ ขออนุญาตกด หลังนี้วางได้ โอ้ถือจนถือจนตายแล้วตัวพี่น้อง ตายแล้วนะเห็นไหม ขาวๆ มีแนวเหียนพร้อม <laughs> มีแนวเหียนพร้อม อ่ะนับแต้มคือเก่าแล้วพี่น้องเห็ดปลาเค็ม อืม สี่ห้าแล้วเอา เมื่อคืนได้หกนะเมื่อคืน ตีเสมอเมื่อคืนได้บ่ หรือสี่แซง แต่ว่า ตัวบักใหญ่เนี่ยที่เสียดาย ก็บ่เศร้าไปเที่ยวดอกผมอ่ะ เสียดายแฮง นี่ บ่ถือพี่น้อง บ่กล้าฟ้าวดึงขึ้นนะพี่น้อง ย่านมันนั่น ขาดปุดนะมันเสียดายกว่าเก่านึกว่ามันจะติด เบ็ดติดติดท้องมันนี่ได้ได้มันติดป่า กินลูกป่า เสียดายบ่เศร้า ว่าไงเพิ่นนี่เอ้า นี่เด้มีปลาเข็งมานำอยู่ตัวนี้พี่น้อง นั่น เห็นบ่ เออปลาเข็ง ปลาเข็งเสย เออ เอาไว้นี่ก่อนไม่ค่อยเก็บ จนไปยังจนแห้งจนแข็งห้อยแนวอย่างนี้ฮอด แนวมาแหนมันพี่น้อง แถวนี้ มีแนวมาแหนเพิ่น เอาเบิ่งเด้ออยาก หลังสุดท้ายแล้วบ้างเอา ผมจะเก็บเบ็ดกลับ สุดท้ายดีแล้วพี่น้อง ว่าไงสุดท้ายบุ๊บบุ๊บอยู่ไหม โอ้เงียบ โอ้ <coughs> เงียบครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปเก็บเบ็ดครับผม มาสิตีเสมอได้แล้วล่ะ <laughs> ตัวที่แซงนั่น เอาบ่ได้ ถ้าสั่นน่ะแซงได้พี่น้องได้เจ็ดมันเนี่ย เอายังได้กะ ทั้งเสาทั้งแรงก็ เป็นโหลพี่น้องสิบสองตัว แล้วค่อยไปสรุปยอดกันครับ ครับพี่น้อง มาสรุปยอดจุบันที่เดียวเลยครับเนี่ย นับแล้ว รวมปลาไหลแล้วกับตัวมันหลุด ทั้งเสาทั้งแรง ได้สิบสี่ตัวครับ นี่ปลาไหลผมให้เจ้าของน้าเพิ่นครับผมบอกเอามามันตัวใหญ่ มาหวดก่อนก็บ่ได้กิน เอาให้เพิ่นไปครับ งวดนี้ก็เลย นั่นบ่เอามาเอาให้เจ้าของนาเพิ่นเลยครับเจ้าของนาเพิ่นมาเก็บบัวพอดี เบ็ดสี่สิบคันครับ เก็บมาบ่เบิดดอกพี่น้องคือจังมันหายหาบ่พอ ทั้งเบ็ดหักเบ็ด ง้างเบ็ดล้าไปก็มีครับพี่น้อง หลายหลังหลุดบักใหญ่หลุดนี่ล่ะเสียดายครับ แต่ว่าก็ได้มารุ่นนี้ก็มีแต่บ่แม่นตัวน้อยแล้วครับพี่น้องมีแต่ เป็นเป้งเลยครับเนี่ยสิบกว่าตัวเอ้า เดี๋ยวก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจครับผม บ่าวดาพาเราทงเราทาครับผมทากลิ้นมาเอาเรื่องครับผม ขอบคุณที่รับ ติดรับชมจนจบคลิปครับผม สวัสดีครับ